สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ นาวาไก่บ้านนะครับวันนี้พามาดู ไก่บ้านช่วงเย็นนะครับอันนี้ก็ ปล่อยออกมานะครับ เนื่องจาก ขังมันไว้ทั้งวันนะครับ ทำให้ไก่อารมณ์ดีนะครับ ปล่อยออกมานะฮะ หากินหญ้านะครับ อันนี้ก็ โลกว่าแล้วนะครับโล2แล้วนะครับ เล็กสุดประมาณ6 ขีดนะครับ ปล่อยมันออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไล่ให้มันเข้าไปครับตอนนี้ ให้ไปกินฝั่งโน้นครับตรงนี้ปลูกผักอยู่นะครับ นี่นะครับปลูกผัก นะครับปลูกกล้วยนะครับ มีมะเขือนะครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ นาวาไก่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าปลูกอะไรมั่งนะครับ ต้องลอดรั้วเข้าไปนะครับรั้วลวดหนามนะครับ ยังไม่ได้ทำประตูเข้านะครับ อันนี้คะน้านะครับ คะน้ากวางตุ้งนะครับ ผักบุ้งแก้วนะครับ นี่ก็อีออมนะครับอีออมนะครับ แมงลักนะครับ แมงลักอันนี้ปลูกกล้วยด้วยนะครับปลูกกล้วย นะครับ นี่ก็ หญ้าหวานนะครับหญ้าหวานไว้ให้ไก่นะครับ เดี๋ยวจะเอามาเพิ่มอีกนะครับ นี่อันนี้หน่อไม้ฝรั่งครับหน่อไม้ฝรั่งนะครับ กำลัง ออก ต้นแล้วนะครับ อันนี้เพาะเม็ดไว้อยู่นะครับอันนี้ ต้นใหญ่แล้วนะครับ ก็ปลูกมะเขือนะครับปลูกมะเขือ มะเขือยาวมะเขือเปราะนะครับ พริก นะครับพริก นี่ก็เริ่มปลูกครับดีฝนตกลงมาชุ่มฉ่ำนะครับ ไม่ต้องรดน้ำ ข้างในก็เป็น บรรยากาศของ นาวาไก่บ้านนะครับ นี่ครับนะครับ บรรยากาศนะครับ ปล่อยให้ออกมาเล่นนะครับ ข้างนอกนะครับ กินหญ้ากินหินนะครับ อากาศเย็นๆวันนี้นะครับ วันสงกรานต์นะครับ ไม่ได้หยุดนะครับ เลี้ยงไก่อยู่บ้านนะครับ ฝนก็ มืดครึ้มนะครับทำท่าจะตกอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้อง ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้เช้าๆนะครับ